เพื่อนมีก้อนเสียวๆเกี่ยวกับรถบ้างอ่ะ
มีอยู่มีอยู่
อะไรอ่ะ
กระจกข้างไม่ไว้มองทาง
แล้วไง
แล้วเมื่อไหร่เธอจะมองเราอ่ะ
เก๋นายอ่ะ
ชีวิตเราก็เหมือนเลขไมล์
ทำไมอ่ะ
เดินไปแต่ข้างหน้าไม่มีวันย้อนกลับ อย่ายึดติดบอกเลย
พี่ว่าไง
นี่หูช้างอยู่ข้างรถแต่ใจเราอยู่ข้างเธอ
โอ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
มีเปล่าเราอะ
ไหม
มีได้โยก็มีการกระแทกให้ใช้โชคให้อยากโยกให้ใช้เรา จอดซ้อนต้องเข้าเกียร์ว่างเป็ดย่าง MK น้ำเยอะๆเปลี่ยนเลนให้เปิดไฟเลี้ยวจับ
อะไร
จับเลี้ยงแก้วหนึ่งอร่อยดี
หนูเป็นคนอพอ
อาพับ
มีแฟนก็ต้องรอกปอ
เลิกกันไป
แฟนคนแรกของหนูทำให้หนูจอจอ
เจ็บจิ๋ม
เจ็บใจสิ
โอ้โหกูแปลแบบมั่นใจเลยนะ
เจ็บใจพี่
คนแรก
คนแรกหนูเจ็บใจมาก
มึงถามสองโต๊ะนี่ดูได้แต่คนแรกทำให้เจ็บอะไร
เจ็บอะไรคะ
เห็นไหม
คิดลึกนะเนี่ย เด็กเล็กเยอะแยะ
อะไรนะ
ไม่ดี
จอจอเนี่ยนะ
จอจอหนูเจ็บใจ
เจ็บใจขอโทษที
ตอนนี้หนูก็เลยปส
เป็นสัตว์
กลับดีกว่า
เฮ้ยทำไมเนี่ย
หนูเป็นโสดสิพี่หนูเลิกกับแฟนอะ
อ๋อเป็นโสด
เป็นโสด
โอ้โหกูแปลอะไรของกูนะ
ตลอดเลยอะพอเป็นโสดปุ๊บมันก็อ้างว้างใช่ไหมพี่
ถูกต้อง
โดดเดี่ยว พี่ใหญ่อะ
ฮะ
พี่ใหญ่คะ
น่ะไม่มีอะไรพอมีอะไรก็มาต้องมาอ้อนผมเนี่ยเนี่ย โอโยโยมาดูอาราเล่ไง ทำไมเนี่ย
หนูยอดอ
ฮะ มึงพูดอะไรของมึงนะ
เอ้าข่อยถามเจ้าอีกจากเทื่อดูเจ้ามาข่อยมองใดเอ้า
โอ้ย อ้ายคือหมาดำน้อยไปแอบมักสาวหงทอง
เออ
อยากไม้ปองนวลนางเฮ็ดใดเด้สิสมเจ้า
ว่าสันเถาะ
อ้ายมันดำขี้หลีคือจังหวัดหนึ่งเขาของอีแม้สิไปเป็นหมอไฟฟ้าตั้งแก๊สได้ดอกจังใดนางเอ้ย
ฮือ ปาดพญาเพิ่นคือโพดแท้ อ้ายเอ้ย คันแม่นอ้ายฮักน้องให้มื่นตาใส่น้ำแจว คันมันแสบแจวแจวก็สร้างแล้วหน่วยตาอ้าย
นั่นเหลียวว้าย
สันดอกว่า
มื่นตาใส่น้ำแจว
จ้า
โอ้ยเนาะเอามื่นกับมื่นวะมักแหม
โอ้ยจะไม่เป็นตาเหลือโตนเนาะเว้าหยอกซื่อๆดอก
เมียเขาก็สร้างแล้วกูก็ฮักของกูคือกันตัว กูก็มีมารยาทอยู่กูก็ทายสู้เลิกกันผู้เดียวล่ะกูจังสิไปจีบแต่ตอนนี้กูแค่ทักเบื้องลาเล่าซื้อมื้อนี้สู้ผิดกันบ่สู้ใครสิเลิกกันไปกูจังสิได้เสียบถึก มึงก็หวงเมียมึงโพด กูก็มีมารยาทอยู่กูก็เบื้องลาเล่าให้อยู่ บ่แม่นว่ากูสิให้สู้เลิกกันมื้ออื่นมื้ออื่นนี่เด้เดี๋ยวนี้ เมียไผไผก็ฮัก แต่ขนาดว่าเมียกูกูยังฮักเลยเห็นบ่นี่กูก็ยังถ่าได้ฝากไว้คิดขอบคุณครับ
วันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับ
อย่าบอกใครนะ
ได้แล้วจะร้องเพลงอะไร
ก็อย่าบอกใครนะค่ะ
คือมันต้องบอกครับเพราะว่าเดี๋ยวดนตรีเขา ต้องเล่นเราต้องรู้ชื่อเพลงก่อน
อย่าบอกใครนะ
รู้แล้ว คือรู้แล้วจะพยายามไม่บอกแต่มัน on air ทั่วประเทศ
ชีวิตของเราเลือกเกิดไปได้ครับแต่เราเลือกที่จะเป็นได้ แน่นอนครับหลายคนอาจจะเคยผิดพลาด อุปสรรคทำให้เราเข้มแข็งขึ้น อะไรผิดแก้ไขใหม่ ชีวิตคู่เช่นเดียวกันครับต้องประคับประคองและช่วยเหลือกันครับ ช่วยกันครับ
เมื่อไหร่จะมาช่วยกูเนี่ยฮะ รีดผ้าแขนจะหักอยู่แล้วเนี่ยฮะ แล้วเป็นบ้าอะไรไรทั้งวี่ทั้งวันคุยอยู่ได้กับจอสี่เหลี่ยมเนี่ยฮะ
กำลังชี้ทางชีวิตให้กับพวกเขาอยู่
ชี้ทางตัวเองก่อนไหม ฮะ ยิ้มไม่ใครสวัสดีใครอ่ะ
เนี่ยเข้ามาดูตั้ง29 30 คนแล้วน่ะ
พูดทั้งวันผีจอบปากแล้วเป็นอะไรนักหนาเอาสูตรเข้าไปใส่เนี่ยฮะ คุณบรรจงเขาโทรตามแล้ว
อีกนิดนึงคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับล้มแล้วจงลุกครับ
ลุกเมื่อไหร่ลุก
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขนาดน้ำใสๆเนี่ยยังหลอกตาเราได้ แล้วนับประสาอะไรกับคน แล้วหนูจะมั่นใจได้ยังไงว่าคนที่หนูเพิ่งรู้จัก จะเป็นคนที่ดีจริง หรือเป็นคนที่ปลอม
แต่งมาเป็นแสน ด่ากูคือหมูคือหมานี่ สู่น้องๆ1,500 1,600ก็บ่ได้บ่เคยจมบ่เคยได้จักเตีย
ก็ปัญหามันซักผ้ามึงติ
โอ้ยอย่าว่าเถอะกูแต่งมาเป็นแสนมันให้กูซักคือเก่า ฝากไว้คิดขอบคุณครับ